Go, go, go stupid. But you smart like an A plus student. Up down, right down, looking for your love right now.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายแคท Kat Lawyer นะคะ วันนี้นะคะแคทกับน้องเมย์นะคะ จะมาเข้าครัวทำอาหารกันนะคะ วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างคะน้องเมย์คะ
มีหมูกระทะนะคะ แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีส้มตำทะเลนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
สูตรเด็ดนะคะ กินกับกุ้งแช่น้ำปลาของเราค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากน้องเมย์แล้วนะคะ ก็จะมีอีกสอง สองสาวนะคะที่อ่า ที่มาร่วมทานอาหารกับเราด้วยในวันนี้นะคะ คือแคทกับน้องๆนะคะ เข้าครัวทำอ่า ว่าจะทำส้มตำนะคะพี่ๆนะทำส้มตำแล้วก็วันนี้มีเมนูอีกเมนูนึงก็คือหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตานะคะ เกี่ยวกับการจัดจานอะไรต่างๆนะคะ ว่าจะน่าทานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแคทก็จะ ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดด้วยนะคะ ติดตามชมที่ช่องทนายแคท Kat Lawyer นะคะ จะไลฟ์สดทานหมูกระทะแล้วก็อาหารต่างๆที่เราลงครัวกันวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังจะเตรียมเครื่องนะคะ ทำ ส้มตำนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ พริกก่อนนะคะ
นี่นะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมเครื่องทำ
ส้มตำค่ะ นี่นะคะเมย์ก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีมะละกอ
อืม
มีปูปูปูดอกปูปูดำนะคะไอ้ปูอะไรคะเนี่ย
ปู ปูนา
ปูนา
ปูนาปะ
มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ มะนาวพริกกระเทียมเดี๋ยวเมย์จะใส่กุ้งสดนิดนึงนะคะ
มะนาวพริกกระเทียม
แต่ว่าอันนี้คือลวกไว้แล้วนะคะ ลวกไว้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ลวกไว้แล้วนะคะ
ติดนะคะติดนะคะ เพราะว่าวันนั้นนะคะพาไปรีวิว ร้านร้านเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
ก็เลยติดคำว่าลูกค้านะคะ
ใช่เดี๋ยว
นะคะเราก็จะมาใส่กระเทียมก่อนนะคะเมย์จะเลือกใส่พริกนะแล้วก็จะใส่พริกห้าเม็ดเพราะว่าปกติก็ใส่พริกห้าเม็ดเมย์จะใส่ ผง ผงนัวนะคะ เมย์จะเลือกใส่เยอะๆนะคะเพราะว่าจะได้นัวๆผงนัวคือชูรสนั่นเองนะคะพี่ๆนะระหว่างที่เราตำส้มตำนะคะ ฝั่งโน้นนะคะก็ กำลังย่างหมูกระทะอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะหันกล้องกลับไปให้พี่ๆได้ดูนะคะว่าบรรยากาศบรรยากาศหลังบ้านของเรายามเย็นนะคะมันลมเย็นพัดสบายมากค่ะ มันจะตำแรงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา เอากล้องหน่อยไอ้กล้องหน่อย ให้เห็นวิธีให้ให้เห็นวิธีการตำเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องไปเห็นวิธีการตำชัดๆนะคะพี่ๆนะว่าเครื่องใส่อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวแล้วนะคะเมย์ก็จะเลือกใส่ถั่วฝักยาวนะคะทุกพี่จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะทุกคนคือเราเราเราจะทำทำน้ำทำน้ำน้ำยำก่อนก็คือเอาเอาส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็คือกระเทียมพริกสดนะคะ อ่าเมื่อกี้ใส่ผงผงชูรสเนาะนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาวโขลกไปพอพอให้มัน ไม่ต้องไม่ต้องโขลกไม่ต้องโขลกละเอียดก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบเราจะได้แบบเมย์จะเลือกใส่น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้นะคะมีมีอ่าเราจะใส่อย่างนี้เลยนะคะเราจะเน้นเปรี้ยวหวาน อืม เปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานตามเผ็ดเผ็ดตามก็จะใส่น้ำปลานะคะนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเน้นนัวนัวที่เราจะไปเน้นนัวที่อ่าสูตรเด็ดนะคะ
แล้วก็ ปลาร้า
ไม่แซ่บนะคะไม่แซ่บต้องเข้าแล้วนะคะโฆษณา
ไม่
ไม่แซ่บนะคะเพราะว่าอันนี้ผลิตภัณฑ์นี้คือติดไว้ที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะน้ำ
ไม่ขาดเลยนะคะ มีจะเลือกใส่กล้อง
ปลาร้า
ประมาณช้อนหนึ่งนะคะกระบวยหนึ่งเดี๋ยวเราชิมก่อน ทีหนึ่งนะคะ ก็ตำให้ละเอียดนะคะ หันกล้องไปที่ฝั่งโน้นนะคะก็จะมีการย่างหมูกระทะกินกันอยู่นะคะสองคนพี่น้องนะคะเมย์ก็จะเลือกใส่มะเขือเทศนะคะทุกคน ใส่มะเขือเทศมองเห็นไหมใส่มะเขือเทศเข้าไปนะคะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ใส่เปลือกก็ได้เลยนะคะเพื่อตัด บีบไปเลยค่ะมีเลือกหนึ่งลูกนะคะ อ๋อเราทำส้มตำนิดเดียวใช่ไหมใช่เพราะว่า กลัวจะกินไม่หมดหรอกอืมเพราะว่ามันอาหารเยอะมันเยอะมันจะปรุงไม่รสชาตินะคะอาหารเยอะนะคะวันนี้ใส่เปลือกดองปูไอ้อะไรนะ
มันถ้ามันเยอะแล้วมัน ปูดอง
ปูดองแล้วก็ใส่ปูดอง
ปูดอง
อย่างนี้นะคะแล้วก็ ครกมันจะเล็กไปนะคะแล้วก็เมย์ก็จะใส่ เนี่ยไอ้กุ้งเนี่ยจะใส่ทีหลัง กุ้งเราต้องให้ให้ให้มันนัวนัวใส่ใส่มะละกอก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะชิม กุ้งมันต้องแบบ มือมือบังกล้องตลอด อืมสีสันน่ากินมากนะคะพี่พี่ คนอีก ขอช้อนหน่อยขอช้อนมาชิมส้มตำหน่อย เดี๋ยวดู เดี๋ยวนะ มาลาใส่อีกนิดนึง มันเปรี้ยวไป อะไรวะ ไปลองชิมดิ การจบแบบบ้านๆเรานะคะ
ถ้าจกดิ ถ้าจกเดี๋ยวเราจะแบบจกนะคะ
อื
อืมอร่อยมากเลยค่ะพี่เป็น
ม
เดี๋ยวเราจะเลือกใส่กุ้งสดลงไปเพื่อให้มันนัว เราจะจัดจานนะคะพี่ๆจริงๆวันนี้ซื้อผักสลัดว่าจะมาจัดจานนะคะแต่ว่าร้านร้านน่าจะลืมหยิบ
ลืมใส่มาให้เรานะคะ
ลืมหยิบมาให้เรานะคะ งั้นเดี๋ยวเมย์จะเลือกจัดเป็นอย่างนี้นะคะ กุ้งกุ้ง เดี๋ยวเราค่อยถ่าย กุ้งถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วยนะ อย่าลืมปิด ฝาก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะโชว์หน่อย โชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะส้มตำทะเลนะคะ กุ้งสดแล้วก็มีหมึกหมึกวายหมึกสายเขาเรียกหมึกสายแล้วก็มีกุ้งนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะถ่าย